สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับสำหรับในค่ำวันนี้เรามาพบกันที่คลองเตยนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูขบวนรถน้ำมันนะ เอาใจสายรักด่วนดำนะครับผมด่วนดำนะ ขบวนที่ หกสามสาม ต้นทางแม่น้ำปลายทางบึงพระนะครับผม ตอนนี้เครื่องกั้น จุดตัดถนนพระรามสี่ก็ลงเรียบร้อยนะครับ มาแล้วครับด่วนดำ หกสามสาม นะครับ แม่น้ำบึงพระ กำลังจะผ่านจุดตัดพระรามสี่นะครับผม Alsthom เปิดไฟมาแล้วนะครับ สี่สี่ศูนย์แปดครับ ตู้สุดท้ายครับ สวยงามครับโอ้โห นี่นะครับขบวนด่วนดำนะครับหกสามสามนะ ก็กำลังทำขบวนเลียบไปตามทางรถไฟ คู่ไปกับถนนดวงพิทักษ์นะครับผม ผ่านจุดตัดพระรามสี่เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ขอให้เดินทางกลับบึงพระโดยสวัสดิภาพนะครับผม นี่นะนี่คือซุ้มเครื่องกั้นถนนพระรามสี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ